กลับมาพบกันอีกครั้งครับ คลิปนี้เรามีคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังสื่อดังจากประเทศจีน ไททันสปอร์ต ได้ทำการจัดอันดับนักเตะยอดเยี่ยมเอเชียประจำปี สองพันยี่สิบสอง โดยที่กัปตันอุ้มครับ ธีราทร บุญมาทัน ติดเข้ามาเป็นอันดับที่ เก้า ด้วยคะแนนโหวต ยี่สิบเอ็ด คะแนน สำหรับนักเตะยอดเยี่ยมเอเชีย สิบ อันดับแรกประจำปี สองพันยี่สิบสอง ได้แก่อันดับหนึ่งครับ ซองเฮิงมิน จากเกาหลีใต้ สองร้อยห้าสิบหก คะแนน อันดับที่สองครับ เมนดี้ ทาเลมี่ จากอิหร่าน หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน อันดับสามครับ เป็นซาเลม อัลดอซาวีครับ จากซาอุดิอาระเบีย หนึ่งร้อยสิบสอง คะแนน อันดับที่สี่ครับ เป็นคิมมินแจ จากเกาหลีใต้ เก้าสิบเก้า คะแนน อันดับที่ห้าครับ โครุมิโตมะ จากญี่ปุ่น เก้าสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่หกครับ ไดจิคามาดะ จากญี่ปุ่น หกสิบแปด คะแนน อันดับที่เจ็ดครับ ริสึโดอัน จากญี่ปุ่น สี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับที่แปดครับ ทาเคฮิโร่ โทมิยาสุ จากญี่ปุ่น สามสิบเจ็ด คะแนน และอันดับที่เก้าของเราครับ ธีราทร บุญมาทัน จากประเทศไทยครับ ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับสุดท้ายครับ อันดับที่สิบ วาตารุ เอนโดะ จากญี่ปุ่น สิบแปด คะแนน ซึ่งคะแนนการโหวตทั้งหมดมาจากนักข่าวชาวเอเชียจำนวน สี่สิบ คน และคณะกรรมการพิเศษที่ถูกคัดเลือกอีก ยี่สิบ คน ก่อนที่เราจะไปฟังคอมเมนต์ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นให้ช่องของเราได้เลยครับ หากทุกท่านพร้อมแล้วครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ คนแรกครับบอกว่า คาโอรุ มิโตมะ ถ้าเขายังรักษาผลงานให้ดีเหมือนตอนนี้ไว้ได้ ในปีหน้าเขาอาจจะมาแทนที่ของซองฮึงมินก็ได้ ความสามารถของเขาไม่แพ้ใครๆเลย อันต่อมาครับบอกว่า ธีราทรสมควรได้รับการติดอันดับในปีนี้ แต่ฉันคิดว่าชาวอินโดนีเซียยังมีผู้เล่นดีๆอีกหลายคน ที่คู่ควรกับผู้เล่นที่ดีที่สุดในเอเชียเช่นกัน จิตวิญญาณการต่อสู้ของพวกเขาน่าชื่นชมจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับบอกว่า เราไม่ต้องพูดถึงธีราทรเพราะเขาเก่งในอาเซียนอยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าโครุมิโตมะสมควรติดท็อปสามเป็นอย่างน้อย เพราะผลงานที่ดีกับทีมชาติญี่ปุ่นและกับไบรตันในปัจจุบันก็น่าทึ่งมากๆ ท่านต่อมาครับบอกว่า แน่นอนธีราทรคือนักเตะที่ดีที่สุดในอาเซียน และผมชอบเขามากๆ ผมเป็นแฟนตัวยงของเขาที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียว ท่านต่อมาครับบอกว่า ธีราทรคือนักเตะที่เป็นแบบอย่างที่ดีของนักเตะอาเซียนทุกคน ถ้าอยากพัฒนาตนเองให้ได้ ควรมีเขาคนนี้เป็นแบบอย่าง เขาทำให้เห็นแล้วใน เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบสอง ท่านต่อมาครับบอกว่า บอกตามตรงมันปวดใจมาก กว่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเตะไทยยังเหนือกว่านักเตะเวียดนามอยู่มาก คนไทยยังดีกว่าคนเวียดนามในแง่มุมต่างๆอีกด้วย ท่านต่อมาครับบอกว่าผลงานที่ยอดเยี่ยมใน เอ เอฟ เอฟ แสดงให้เห็นถึงระดับที่สูงมากๆของนักเตะอันดับหนึ่งของทัวร์นาเมนต์นี้ ในปีที่ผ่านมาธีราทรทำได้ดีมากๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับบอกว่า นั่นหมายความว่า เอ เอฟ เอฟ ครับ นั้นมีมาตรฐานที่ดีขึ้นมากๆ มีผู้คนจากทั่วเอเชียให้ความสนใจ ทำให้ชาวอาเซียนของเรามีชื่อเสียงในเอเชียได้สำเร็จแล้ว อีกท่านครับบอกว่าธีราทรคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่อมาครับบอกว่าเขาคือนักเตะชั้นยอดที่เล่นง่าย นิ่ง และจ่ายบอลแม่นยำที่สุด ธีราทรคือโทนี่โครสเวอร์ชั่นอาเซียนอย่างไม่ต้องสงสัย ท่านต่อมาครับบอกว่าไดจิคามาดะเขาเล่นได้ดีมากๆ และมีบทบาทสำคัญในศึกยูโรปาลีกของทีมแฟรงก์เฟิร์ต และยังจบอันดับที่หกในลีกของเยอรมันได้อีกด้วยในปีที่แล้ว อีกท่านครับบอกว่า เขาคือกองหลังอันดับที่ดีที่สุดในเอเชียปี สองพันยี่สิบสอง ผมยังเชื่อว่าธีราทรบุญมาทันยังทำได้ดีกว่านี้ในปีหน้าเราต้องมารอดูกัน ต่อมาครับบอกว่า ทำไมคะแนนของคาโอรุมิโตมะถึงต่ำจัง ผมคิดว่านี่คือผู้เล่นที่ดีที่สุดในขณะนี้ ผลงานของเขากับสโมสรและทีมชาติ เขาควรอยู่อันดับที่หนึ่งหรืออันดับที่สองด้วยซ้ำไป อีกท่านครับบอกว่า ธีราทรคือนักเตะระดับโลก การเล่นของเขาเทียบชั้นกับนักเตะที่เล่นในลีกยุโรปได้แบบสบายๆ ท่านต่อมาครับบอกว่า เราต้องยอมรับว่าในปีที่ผ่านมาธีราทรทำได้ดีกว่าชนาธิปทั้งในระดับสโมสรและระดับทีมชาติ อีกท่านครับบอกว่า หมายเลขห้าของเวียดนามคือผู้เล่นที่อันตรายที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งของเอเชียอย่างไม่ต้องสงสัย เขาเป็นผู้เล่นที่เป็นอันตรายต่ออาชีพการค้าแข้งของคู่ต่อสู้ ท่านต่อมาครับบอกว่า ทำไมไม่มีรายชื่อนักเตะจากเวียดนาม ยกเว้นหมายเลขห้าและหมายเลขสาม ต้องขออภัยที่จะไม่เอ่ยชื่อ เพราะไม่รู้จักผู้เล่นทีมชาติเวียดนาม ท่านต่อมาครับบอกว่า จริงๆแล้วอาลิฟไอมานสามารถมีชื่อติดอันดับนักเตะยอดเยี่ยมของเอเชียได้ แต่เขาไม่ได้เล่นในรายการ เอ เอฟ เอฟ ครับ ถ้าเขาได้เล่นแล้วก็เขาจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของทีมชาติมาเลเซียเลยทีเดียว ท่านต่อมาครับบอกว่าเหงียนงอกไฮออกหมัดใส่ธีราทร ทำให้เขามีชื่อติดอันดับนักเตะยอดเยี่ยมไปเลย ความคิดเห็นของท่านต่อมาครับบอกว่าเหมาะสมมากๆสำหรับธีราทร การเคลื่อนที่ การจ่ายบอล การยิงประตู ความเป็นผู้นำ สมควรได้รับแล้วจริงๆ ท่านต่อมาครับบอกว่าธีราทรคือนักเตะแบ็กซ้ายอันดับหนึ่งของเอเชียในตอนนี้ ไม่มีคนไหนทำได้ดีกว่านี้อีกแล้วในปีที่ผ่านมา ท่านต่อมาครับบอกว่าธีราทรคือหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในอาเซียนที่ทีมชาติไทยมีอยู่ในขณะนี้ ความคิดเห็นอีกท่านครับบอกว่าเขายังคงเป็นแบ็กซ้ายอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย ต่อมาครับบอกว่าขอแสดงความยินดีกับเบอร์หนึ่ง Best Player in the ASEAN อีกท่านครับบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ลาลิก้าลีกวันสำหรับธีราทรเขาควรเล่นในยุโรปลีกที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไป ต่อมาครับบอกว่าการจัดอันดับของสื่อจีนครั้งนี้ไม่มีความน่าเชื่อถือใดๆ ได้มีแฟนบอลอีกท่านครับเข้ามาตอบว่าการโหวตในครั้งนี้มาจากนักข่าวเอเชีย สี่สิบ คน และแขกพิเศษอีก ยี่สิบ คน เข้ามาเป็นคณะกรรมการในการโหวต จึงทำให้การจัดอันดับในครั้งนี้น่าเชื่อถืออย่างไม่ต้องสงสัย ก็ได้มีแฟนบอลเข้ามาตอบครับว่าการโหวตในครั้งนี้มาจากนักข่าวชาวเอเชีย สี่สิบ คน และแขกพิเศษอีก ยี่สิบ คน เข้ามาเป็นคณะกรรมการในการโหวต จึงทำให้การจัดอันดับในครั้งนี้น่าเชื่อถืออย่างไม่ต้องสงสัย แฟนบอลท่านต่อมาครับบอกว่าคาโอรุมิโตมะควรอยู่ในอันดับต้นๆของการจัดอันดับในปีนี้ ท่านต่อมาครับบอกว่า ซาดาอัสมูด เอลดอร์ซามูเลดอฟ ทำไมไม่มีชื่อติดอันดับในครั้งนี้ น่าแปลกใจจริงๆ ความคิดเห็นสุดท้ายครับ ซองเฮงมินในตอนนี้ดีเกินกว่าที่จะอยู่ในอันดับที่หนึ่งของเอเชียแล้ว เขาเป็นนักเตะระดับโลก ก็จบไปครับสำหรับคอมเมนต์ ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่อีกครั้งในคลิปต่อไป สวัสดีครับ